โอ้สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจื๊อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชมอ่ารถ อ่า อัดฟางแทร็กยางครับ คันนี้เป็นตู้อ่านิวฮอลแลนด์ครับ ช่วงล่าง อ่าเป็นของ เก้าสิบห้า เครื่องยนต์ก็เป็นรถเกี่ยวโวต้า ดี ซี เก้าสิบห้าครับ ก็แทร็กใหม่สองข้างครับคันนี้ ออกใหม่ต่อใหม่ ก็ ยังนิ่มจิ๊บครับ เปิดราคาที่อ่า ห้าแสนห้าครับต่อใหม่ ก็รับประกันหนึ่งฤดูกาลเหมือนเดิมครับถ้าใดสนใจก็ ลองมา ดูมาทดลองขับไปที่ร้านครับผม ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่น เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะแลกเปลี่ยนรถหกล้อสิบล้อรถส่งรถไถรถของเกี่ยว ได้หมดครับ ถ้าใดสนใจก็โทรศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งศูนย์แปดแปดห้าสามครับ ก็ ข้างหลังก็เป็นระบบไฮดรอลิกครับ วางถาดเป็นไฮดรอลิก เอาดูการพับถาด